คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ข้อความจากเขาถึงคุณ ในยามนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มาเปลี่ยนมุมถ่ายบ้างอะไรบ้างเนาะตอนที่ถ่ายนี้ก็เย็นย่ำแล้ว <laughs> นะคะ ยามนี้จะเป็นยามเย็นที่คุณที่คลิปไปขึ้นหน้าฟีดคุณ หรือยามเช้ายามไหนก็ได้นะคะ มาดูกันดีกว่านะคะ ถือว่าเป็นข้อความจากใครคนนั้นเนาะ <laughs> จริงๆตอนแรกจะตั้งหัวข้อว่าข้อความจากเขาถึงคุณในยามเย็นนี้ แต่เพียงแต่ว่าเอ้ยถ้าเกิดไปขึ้นฟีดในตอนเช้าละก็เลยแบบยามนี้ แต่ใบนี้ค่ะ เขาบอกว่า Who are you with tonight? คืนเนี้ย เธอจะไปอยู่กับใครเหรอ อยู่กับพระเอกซีรีส์ค่ะ Maybe you don't even know that I'm your real loyalty FC บางทีเธอคงไม่รู้สินะ ว่าฉันน่ะเป็น FC ตัวยงของเธอนะ แล้วก็คอยเชียร์ป้ายไฟ นะคะชูป้ายไฟเชียร์คุณอยู่อย่างเงี้ย ตอนนี้คุณอาจกำลังจะแบบกำลังมุมานะนะคะ กับบทบาทหน้าที่ของตัวเองอยู่เนาะ แล้วเหมือนแบบว่าฉันเป็น FC คอยเชียร์เธอนะ คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ บางคนก็ present ตัวเองผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เยอะเลย แล้ว FC คุณน่ะเขาก็มองคุณอยู่ นะคะ ไม่ให้คลาดสายตาทุกการเคลื่อนไหว I'm with work while my heart is with you. ตัวฉันน่ะอยู่กับงาน แต่ใจฉันน่ะก็วิ่งแจ้นไปที่เธอ นะคะI can't stand with these tough feelings anymore. เขาบอกว่าฉันไม่สามารถแบกรับ ไอความรู้สึกต่างๆ ที่แบบว่ามัน กักและเก็บเอาไว้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หมายถึงว่าเขาอาจจะข่มจิตข่มใจข่มอารมณ์ในเรื่องของการแสดงออกนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางคนก็ มีอะไรก็ไม่พูดนะคะปิดปากไว้แล้วรู้สึกว่ามันแน่นมันแน่นแล้วมันต้องยกออกเนี่ย ทนบ่ไหวแล้ว I keep looking over old texts. เขาบอกว่าเขาน่ะไล่อ่าน ข้อความเก่าๆอะค่ะ ที่คุณกับเขาอะเคยส่งให้กันอยู่นะคะ บ่อยมากๆเนาะ บางทีเขาอาจจะไม่เคยลบแชทเก่าๆด้วยนะ Seeing the tears from you can break my heart. เขาบอกว่าการที่ได้เห็นน้ำตาจากคุณที่มันหยดติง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 เนี่ยค่ะหรือรู้ว่าคุณน่ะจะต้องเศร้าเสียใจในเรื่องราวของเขาอ่ะมันก็ทำให้ใจของเขาอ่ะ แทบจะสลายนะคะ และยิ่งอาจจะเป็นการตอกย้ำตัวเองในด้านที่ตัวเองเป็นคนรัก ที่ไม่ได้เรื่อง ไม่สามารถดูแลคุณได้ เนาะHave you ever dreamed of me? เธอเคยฝันถึงฉันไหมอะ แต่ฉันฝันถึงเธอนะ หรืออีกในหนึ่งก็คือ คุณยังเคยคิดถึงกันหรือเปล่า ฝันถึงนึกถึง คิดถึงนะคะ เก็บไปฝันถึงอะไรประมาณเนี้ย I don't want you to go out with anyone else. เขาบอกว่า เขาไม่ต้องการให้คุณออกไปไหนกับใครนะ หรือช่วงนี้คุณไม่ค่อยแบบ โฟกัสที่เขาด้วย หรือเปล่าคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ โฟกัสที่เขามากๆเนาะแล้วก็แบบ ตอนนี้แบบเอาที่สบายใจจะทำอะไรก็ทำเลย <laughs> ไม่สนใจแล้วปล่อยเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเอาไปไหนกับใครด้วยหรือย้ายหัวใจของตัวเองไปให้คนอื่นแล้วไม่ได้อยู่ที่เขาแล้วหรือเปล่า I wanna share my life with you. อยากจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆที่มันเกิดขึ้นระหว่างวันในชีวิตนะคะ ให้คุณได้รับรู้นะคะI can't sleep because of missing you. เขาบอกว่า เขานอนไม่หลับ เพราะเขาคิดถึงคุณนะคะ แล้วแต่ ใครจะไม่หลับก็ไม่ต้องหลับ <laughs> แต่ตัวฉันตัวคุณเองคุณต้องหลับไว้ก่อนนะ เอาแรงก่อนเนาะ <laughs> นะคะปล่อยให้ตัวเองโทรมไม่ได้นะ